สวัสดีครับเพื่อนๆก็มาพบกับจอดรถคุยกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมีนำเสนอเกี่ยวกับ ประวัติความเป็นมาของบริษัทมิตรแท้ประกันภัยนะครับ บริษัทที่ผมนั้นได้เป็นตัวแทนของบริษัทมิตรแท้ประกันภัย จำกัดมหาชนอยู่นะครับ ว่ามีประวัติความเป็นมายาวนานอย่างไรนะครับ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือและมั่นคงมากขนาดไหนนะครับ เพราะหลายๆท่านเนี่ยอาจจะบางท่านอาจจะไม่เคยได้ยิน บริษัทมิตรแท้ประกันภัยมาก่อนนะครับ หลายท่านก็ได้ยินแล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่ทราบว่าประวัติของมิตรแท้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็มั่นคงแค่ไหนนะครับ ผมเองนั้นเป็นตัวแทนของบริษัทมิตรแท้ประกันภัยนะครับ ในการที่จะมาเป็นตัวแทนเนี่ย ผมเองก็ต้อง พอจะต้องสืบประวัติความเป็นมาของบริษัทว่าเป็นอย่างไรมีความมั่นคงมากแค่ไหนนะครับ ถึงจะกล้านำเสนอ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ยให้กับเพื่อนๆและก็ลูกค้าของผมได้นะครับ เพื่อจะได้ ไม่เกิด ความผิดหวังในตัวสินค้าแล้วก็ในตัวผมเองนะครับ วันนี้ผมก็ถือโอกาสมาเล่าประวัติ คร่าวๆพอสังเขปนะครับ ว่า มาจากไหนเป็นอย่างไรนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ วันนี้คลิปถ้าถ้าหากว่าท่านเนี่ย ขับรถอยู่หรือว่า ไม่สามารถที่จะดูคลิป อันนี้ก็ฟังไปได้เรื่อยๆนะครับ ผมจะเป็นการเล่าให้ฟังนะครับ อาจจะมีขึ้นอินเสิร์ตตัวหนังสือสรุป เกี่ยวกับพวกพศเนี่ยเล็กๆน้อยๆนะครับโอเคงั้นเราไปฟังกันเลยนะครับ ผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อ่าครับ บริษัทมิตรแท้ประกันภัยนะครับ กำเนิดเนี่ย มาจากตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะครับ ปี สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ หลังสงครามโลกครั้งที่สองได้ประมาณ สอง ปีนะครับ บริษัทประกันภัยโดยคนไทยนะครับ กลุ่มแรกในประเทศไทยนะครับ ได้เปิดดำเนินการเนี่ยอย่างเป็นทางการภายใต้ชื่อ บริษัทไทยประสิทธิ์ ประกันภัยและคลังสินค้านะครับ นี่คือต้นกำเนิดของบริษัทมิตรแท้นะครับ ด้วยทุนจดทะเบียนประมาณ สิบ ล้านบาทนะครับ มีสำนักงานอยู่ที่ถนนทรงวาดนะครับอำเภอสัมพันธวงศ์จังหวัดพระนครนะครับ ในระยะแรกนั้นบริษัทเนี่ยจะเปิดรับบริษัทเกี่ยวกับประกันอัคคีภัยนะครับ แล้วก็ประกันภัยทางทะเล จนกระทั่ง ขยายกิจการนะครับ ไปเปิดรับประกันภัยแบบครบวงจร ทั้งบริษัทประกันชีวิต และบริษัทประกันวินาศภัยเลยนะครับ ได้แก่ประกันภัยรถยนต์อัคคีภัย ประกันภัยทางทะเลนะครับ ประกันภัยเบ็ดเตล็ด เช่น ประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะครับ อุบัติเหตุการเดินทางแล้วก็การโจรกรรมด้วยนะครับผม และในปี สองสี่เก้าสี่ นั้นก็ได้ย้ายสำนักงานนะครับ มาที่อยู่ที่อาคารเลขที่ หนึ่งสี่เจ็ด ถนนเสือป่านะครับ อำเภอป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับ และก็เพิ่มขีดความสามารถเนี่ยในการประกันภัยให้กับลูกค้าเนี่ยรายใหญ่มากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยติดต่อกับบริษัทประกันภัยต่างประเทศด้วยนะครับผม เช่นบริษัทประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เยอรมนี อังกฤษ อิตาลี นอร์เวย์ และฟิลิปปินส์นะครับ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการรับประกันภัยไปยังต่างประเทศต่างๆด้วยนะครับผม และต่อมานะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบ สองห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ได้ยกเลิกกิจการคลังสินค้า เพื่อเน้นการดำเนินการเกี่ยวกับประกันภัยเนี่ย และประกันภัยและประกันชีวิตเนี่ยอย่างชัดเจนเลยนะครับ โดยเปลี่ยนชื่อใหม่ เป็นบริษัทไทยประสิทธิ์ประกันภัยจำกัดนะครับ เป็นบริษัทธุรกิจแห่งแรกนะครับ ที่สามารถนำภาษาไทยเนี่ย มาใช้ในระบบคอมพิวเตอร์ได้สำเร็จนะครับ อ่าไม่ธรรมดานะครับ และในปี สองห้าหนึ่งสาม นะครับ ก็ได้ย้ายที่ทำการอีกครั้งหนึ่งนะครับ มา อยู่ที่สำนักงานใหญ่ที่อาคาร สิบ ชั้นนะครับ เลขที่ สองเก้าห้า ถนนสี่พระยานะครับ อำเภอบางรัก จังหวัดพระนครนะครับ ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยเป็นอาคารที่ทันสมัยมากเลยนะครับผม และ เปลี่ยนมาเนี่ยเพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มฐานะทางการเงินนะครับ ให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับ เป็น ยี่สิบ ล้านบาท ทุนจดทะเบียนครับ เป็น ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ และในปี สองห้าสองหนึ่ง นะครับ ภายใต้การบริหารงานของคุณสุระจันทร์ศรีชวลานะครับ ประธานบริษัท ประธานกรรมการบริษัทนะครับ ธุรกิจก็มีการพัฒนาเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ จนทุนจดทะเบียนเนี่ยเพิ่มไปถึงเป็น ห้าสิบ ล้านบาท ตรงนี้นะครับ และในปี สองห้าสองสี่ นะครับ บริษัทนะครับได้รับอนุญาตจากกระทรวงพาณิชย์นะครับ ให้เปิดสาขาที่ประเทศฮ่องกงนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทประกันภัยของคนไทยแห่งแรก และแห่งเดียวเลยนะครับ ที่สามารถขยายกิจการเปิดสาขาในประเทศต่างประเทศได้สำเร็จนะครับผม และมีการเจริญเติบโตจนกระทั่งเนี่ยมีสาขาทั่วประเทศเนี่ยถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า สาขา ซึ่งนับว่ามากที่สุดนะครับในสมัยนั้นนะครับ และในปี สองห้าสามห้า นะครับ ตามกฎหมายเนี่ยว่าด้วยธุรกิจประกันชีวิตและประกันวินาศภัยเนี่ย กำหนดมานะครับ ให้บริษัทเนี่ยต้องแยกกิจการแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ ระหว่างบริษัทประกันชีวิตกับบริษัทประกันวินาศภัยนะครับ ให้ทันก่อนเมษายน สองห้าสี่สาม นะครับ และในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าสี่สอง นะครับ บริษัทจึงแยกกิจการนะครับ บริษัทประกันชีวิตกับบริษัทประกันภัยเนี่ยวินาศภัยเนี่ยตามกฎหมายเลยนะครับ โดยใช้ชื่อว่าไทยประสิทธิ์ประกันชีวิตกับ บริษัทไทยประสิทธิ์ประกันภัยนะครับจำกัดนะครับ ก็คือแยกแยกเบ็ดเสร็จแยกบริหารเด็ดขาดนะครับ และในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับ สองห้าสี่สาม นะครับ ก็มีการได้เปลี่ยนชื่อใหม่จากเป็นบริษัท ไทยประสิทธิ์ประกันภัยจำกัด เป็น บริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดนะครับ เปลี่ยนชื่อจากไทยประสิทธิ์เนี่ยเป็นมิตรแท้เนี่ย ในปีในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าสี่สาม นะครับ ซึ่งก็จะดำเนินการเกี่ยวกับประกันวินาศภัยอย่างเดียวแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับที่แยกมาจาก ไทยประสิทธิ์ประกันชีวิตแล้วนะครับผม เพื่อ ไม่ให้งงนะครับ ตอนนี้บริษัทมิตรแท้ประกันภัยเนี่ยดำเนินการเกี่ยวกับ ประกันภัยวินาศภัยอย่างเดียวแล้วนะครับ ทางด้านประกันชีวิตเนี่ยก็จะเป็นไทยประสิทธิ์ประกันชีวิตไปนะครับผม ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ก็ได้มีการแปรสภาพบริษัทจำกัดเนี่ย เป็นบริษัทจำกัดมหาชนนะครับ ตามพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยนะครับ จึงได้ชื่อใหม่ว่าบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับ หรือถ้าชื่อทางภาษาอังกฤษนะครับ ก็เป็นมิตรแท้ Insurance Public Company Limited นะครับผม นี่นะครับ โดยมีการบริหารงานในในฐานะบริษัทมหาชนเนี่ยก็คือมันจะต้องแสดงผลประกอบการกิจการในอย่างเปิดเผยและก็โปร่งใส มากยิ่งขึ้นนะครับผม มากกว่าบริษัทจำกัดทั่วๆไปนะครับ เพราะเป็นมหาชนแล้วก็มีเป็นผู้ถือหุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ตามหลักเกณฑ์การตรวจสอบให้ละเอียดได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งจะส่งผลดีกับลูกค้าและก็ตัวแทนแล้วก็พนักงานด้วยนะครับ และก็ผู้ถือหุ้นด้วยนะครับผมตรงนี้ให้มันมีความมั่นใจมากเกิดมากขึ้นนะครับ ว่าเราเป็นจำกัดเป็นเป็นบริษัทมหาชนแล้วนะครับ ตรงนี้ครับก็เป็น ประวัติคร่าวๆของบริษัทมิตรแท้ประกันภัยนะครับ ที่ผมสังกัดเป็นตัวแทนอยู่นะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยพื้นฐานมาพื้นฐานเนี่ยมาจากไทยประสิทธิ์ประกันภัยนะครับ คนรุ่นเก่าๆคนรุ่นคุณรุ่นพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยก็อาจจะทราบถึงชื่อบริษัทไทยประสิทธิ์ มากกว่ามิตรแท้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเป็นบริษัทเดียวกันนะครับครับ ก็นี่เป็นประวัติคร่าวๆนะครับ ของบริษัทมิตรแท้ประกันภัยที่ผมสังกัดแล้วก็ เป็นตัวแทนอยู่นะครับ ที่มาเล่าเนี่ยก็เพื่อที่จะให้เพื่อนๆหรือว่า ลูกค้าที่เป็นลูกค้าผมเนี่ยนะครับ ได้เกิดความมั่นใจนะครับว่า บริษัทที่ผมนำนำเสนอ ให้กับเพื่อนๆหรือลูกค้านะครับ มีความมั่นคงแล้วก็ มีการดำเนินงานกิจการเนี่ยอันมายาวนานมากนะครับ ก็ยาวไม่ยาวก็หลังสงครามโลกปีที่สองครับ ตรงนั้นครับบางท่านก็ยังไม่เกิดนะครับ รวมถึง ตัวผมด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ยังไม่เกิดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประวัตินะครับ เพื่อให้ เพื่อนๆหรือผู้ฟังเนี่ยรู้จักบริษัทมิตรแท้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ จะได้ให้เพื่อนๆหรือลูกค้านะครับ ไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็ มั่นคงความมั่นคงของบริษัท ว่าบริษัทเนี่ยมีความมั่นคงณระดับหนึ่ง ไม่ธรรมดาครับ ทุนจดทะเบียนตอนนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ ก็เยอะแยะมากมายนะครับ เนื่องจากว่าเป็นบริษัท มหาชนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมั่นใจแล้วก็เชื่อใจนะครับ หากพบปะพบเจอ ตัวแทนของ บริษัทมิตรแท้ประกันภัยก็ยังไงก็ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นบริษัทที่ไม่ใช่บริษัทใหม่ไม่ใช่บริษัทเพิ่งเกิดใหม่เลยเลยนะครับ เป็นบริษัทที่เก่าแก่อยู่มายาวนานนะครับ ปีนี้ก็เข้าปีที่ เจ็ดสิบหก ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยก็ ฝากด้วยนะครับ มิตรแท้ประกันภัยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วมีอะไรดีๆเนี่ยผมจะมา แจ้งให้เพื่อนๆทราบนะครับ ฝากติดตามแล้วก็ฝากแชร์ด้วยครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับ